ครับ สวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็ วันเสาร์ที่ 22 โอ้ที่ 15โอ้ยพอเตรียมก็ได้ตาไล่ <laughs> วันเสาร์ที่ 15 กรกฎาคม 2566นะครับเนาะ ครับก็ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายแล้วนะครับเนาะ ครับวันเสาร์วันอาทิตย์กับวันหวยรัฐบาลไทยเฮาออก นะครับมื้อนี้พ่อแต้มมี เลขเด็ดเลขดังมาฝากพี่ฝากน้อง เป็น หวย อิหยังนะเลขเด็ดสายธุดงค์มาท่าน FC ครับก็มีทีมงานคือพ่อเพชรนะครับเนาะเพิ่นเอามาฝาก ส่งมาให้พ่อแต้ม ให้พ่อแต้มเอามาฝากพี่ฝากน้อง นำกันนะครับ เลขบ่หลายหางครับ FC มีเลข4หาง นะครับ เดี๋ยวพ่อแต้มพามาเบิ่งเนาะครับเนาะว่ามีตัวใดแน่ นะครับ มันก็ วันเสาร์วันอาทิตย์เลขหวยไทยเฮารัฐบาลไทยเฮาก็ออกเนาะ FC เนาะ ครับวันที่16 16 กค 66ครับ ชัดเจนบ่ครับ เตรียมขออนุญาตเบิ่งกันเด้อเขียนมาว่าหวยเอียง หวยเด็ด เลขเด็ดมวลหวยเด็ดเลขเด็ด ครับ เลขเด็ด เลขเด็ดสายธุดงค์ว่าซั่น FC เป็นมั่วๆว่าจั่งใดเนาะ FC ชัดบ่ครับ เดี๋ยวพอเตรียมเบิ่งคักๆก่อนเด้อ ตัวเดียว โอ้เป็นบนล่างตัวครับ FC เพิ่นให้มาเป็นบนล่างนะครับ ครับบนล่าง มี3มี8มี2นะครับ มี3มี8มี2ครับเป็นเด่นที่8นะครับ เด่นที่8นะครับ ครับส่วนจับคู่นะครับ จับคู่มี80 84 82 86นะครับสี่หางครับก็ คือว่าบ่หลายเนาะครับ FC เนาะ สี่หาง นะครับ แต่ว่า FC บ่มี83นี่เพิ่นจับมาเนาะครับเนาะสังเกตมึงนะครับเด้อ ครับมีแต่82ครับ8338 FC มักกระจับเอานำก็ได้นะครับ อันนี้พ่อแต้มก็เขียนให้ตามที่ เพิ่นเขียนมาให้เนาะครับเนาะ ครับก็มีเน้นอยู่ครับ FC เดี๋ยวพ่อแต้มก็สิเอาให้เบิ่งนำเนาะครับเนาะหลักฐาน ครับที่เพิ่นได้ส่งมาให้พ่อแต้ม นี่ครับเลขเด็ดสายธุดงค์16กค66นะครับเนาะ ครับวันนี้มาเบิ่งครับ นี่ครับ16กรกฎาคม66วิ่ง382ตัวเดียว8นะครับจับคู่80 84 82 86ครับอาจสิเน้นที่80กับ82นั่นบ่ครับตัวสีแดงๆ นะครับเนี่ยเอาเบิ่งหลักฐานนำกันเนาะครับเนาะ แล้ว FC ก็จะว่าให้พ่อแต้ม เอามาแตะใส่ นะครับ ครับก็สีแม่นเด่นตัวนี้ล่ะ80ครับกับ82 FC เนาะ ครับนี่ครับเอามักตัวนี้เฮาก็พิจารณาเอาก็ได้ แต่ว่า83พ่อแต้มก็มักนำอยู่ดิเพิ่นก็บ่ได้จับมาให้เนาะครับเนาะ ครับ FC มักตัวใดก็พิจารณาเอา นะครับ เอาชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับเด้อ FC ตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ ครับพ่อแต้มก็อยากเอามาฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งเป็นแนวทางนำกัน ครับงวดวันที่16กรกฎาคม66นะครับเนาะเลขเด็ดสายธุดงค์ ครับบนล่าง382เน้นที่8นะครับ เอา80 84 82 86อย่าลืม83นำ FC 8338ครับตัวไว้นำเนาะครับเนาะ ครับเอามักตัวใดชอบตัวใดเฮาก็อย่าลืมนะครับเนาะไปเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ นะครับหรือเบิดแล้วก็บ่จักรัฐบาลเรียกกันลอตเตอรี่ก็ได้ ครับเนาะ ครับเอาพ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับเด้อพ่อเพชรที่ได้ส่งตัวเลข แนวทาง รัฐบาลไทยมาให้พ่อแต้ม ครับเอามาฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน งวดวันที่16กค66นี่นะครับเนาะ ครับ เอาแคปหน้าจอครับผม ครับสุดท้ายท้ายสุดนี่พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกัน ทุกทุกคนนะครับ ครับเอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะเอาไว้พ้อกันอีก คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม